สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเลยนะคะ มาแนะนำกันเนาะก็เป็นของ CREAMMIKO Princess นั่นเองนะคะนี่หน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะ เป็น CREAMMIKO Princess อัลฟ่าอาบูติน Plus Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่มีสารสกัดจากสาหร่ายใต้ทะเลลึกนั่นเองนะคะ ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะฝ้ากระต่างๆเนี่ยก็จะหายไปนะคะทำให้หน้าเนี่ยขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็เร่งนะคะให้ขาวใสภายใน เจ็ด วันนะคะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีเลยนะคะ ก็ใครที่อยากใช้เนาะบางคนใช้ตัวเร่งขาวแล้วแบบว่าเหมือน เรียกอะไรอะหน้าบางแล้วก็จะโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไหม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ย ไม่ไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ทำให้ขาวกระจ่างใสยังเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นเซรั่มเนาะบำรุงผิว ก็ทาง่ายเช้าก่อนนอนแค่นั้นนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นี่เองที่อยากจะมาเล่นให้ดูนะ เป็นเอ่อเหมือนเป็นคอลลาเจนนะแต่ว่าเราก็กินคอลลาเจนทาคอลลาเจนอะไรมามากมายแล้วใช่ปะแต่ตัวเนี้ยเป็นเหมือนคอลลาเจนแช่แข็งที่แบบว่าเหมือนยังไงอะทำให้เราเนี่ยได้รับคอลลาเจนที่สดใหม่นะคะ เอามาแช่แข็งนะ ก็เดี๋ยวแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็น นี่ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าอะไรอะกระดาษเหรอหรืออะไรนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มันถูกอัดเป็นแผ่นมาแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้กับเซรั่มโทนเนอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นครีมก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยอะไรรู้ไหม คอลลาเจนเนาะ มันก็ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ เติมเต็มร่องริ้วรอยต่างๆนะคะ ให้เต็มนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยนุ่มเด้งใสเหมือนหน้าเด็กนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาใช้คู่กับเซรั่มของครีมมิโกะนะคะ นี่ ก็บีบออกมาเลยนะ ตัวเซรั่มข้นมากนะ ดูดออกมา จะทาเยอะแค่ไหนนะคะ ก็ดูดออกมาได้เลย โอเค ได้แล้ว ก็หยดลงไปที่แผ่นเลยนะ หยดลงไปเลยนะคะ เอาขนาดเท่ากับใบหน้านะ เฮ้ย ดู มันละลายแล้วนะคะ จากเหมือนกระดาษอะละลายแล้ว ก็จะเป็นแบบว่า จะทำให้เซรั่มแบบว่าเข้มข้นนะคะ อืม ก็ใช้คู่กันจะดีมากเลยนะ เพราะตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผิวขาวใสลดเลือนจุดด่างดำลดเลือนฝ้ากระเนาะ ผิวหน้าก็จะใสเนาะ และตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้นุ่มเด้งเหมือนหน้าเด็กเต่งตึงกระชับนะคะ ใช้ควบคู่กัน นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ผสมกันแล้ว กลายเป็นใสๆแล้วนะคะ เป็นเซรั่มนะคะ คอลลาเจนนั่นเองเนาะ ก็ทาลงไปบนหน้าได้เลยนะคะ ทาตรงไหนนะคะ ทาได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทาเป็นประจำเช้าเย็นเหมือนทาครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยบำรุงให้ผิวเราขาวกระจ่างใสด้วย แล้วก็สำหรับใครที่กำลังหาคอลลาเจนดีๆนะคะมาบำรุงหน้านะคะ ก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เป็น CREAMMIKO PRINCESS นะคะ Perfect นะคะ Aqua Gel Sheet นั่นเองนะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ น่ารักมากๆ เป็นนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นเลยนะ ก็ใครที่อยากได้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ติดต่อสอบถามกันได้ตามบนชื่อคลิปเลยนะคะ ก็มาแนะนำกันเนาะนี่ นะคะ น่ารักนะคะ ก็แค่นี้แหละ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย